โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์เพจมากกว่า 100,000 คน เปิดบริการขายเกมออนไลน์มานานกว่า 6 ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ต้องเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 ขาย ID เกม ROV และมี ID ให้เลือกเป็นจำนวนมาก ราคาเริ่มต้นเพียง 50 บาท ID โหด rank สูง มีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหด ราคาไม่แพง ต้องเพจนี้เลย และใครที่เบื่อรหัสเกมตัวเอง อยากขายหรือเปลี่ยนรหัสใหม่ ทางเพจก็มีบริการรับซื้อราคาร้อน ย้ำราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย ไม่เสี่ยงโดนโกงด้วย จะทิ้งลิงก์เพจไว้อยู่ด้านล่าง
ร้าน Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% โดยมีแอดมินบริการดูแลตลอด 24 ชั่วโมงสำหรับผู้สนใจนะครับผมเพียงแอดไลน์ @richmanshop นะครับเน้นย้ำต้องมีแอดนำหน้าโดยมีผู้ติดตามมากกว่า 300,000 คนนะครับผมตอนนี้ทางร้านก็มีบริการเติมเกม ROV ด้วยนะครับผมสำหรับการเติมเกม ROV มีหลากหลายราคาด้วยกันเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับสำหรับบริการเติมเกม ROV ใช้เพียง Open ID เท่านั้น เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆได้ดูถึงขั้นตอนการสั่งซื้อกับ Richman Shop นะครับว่าทำยังไงดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมเข้ามาที่เพจ Richman Shop นะครับผมกดเลือกซื้อเว็บไซต์นะครับหรือใครสะดวกแอดไลน์ @richman shop ก็ได้นะครับผมจากนั้นจะเด้งมาที่ร้านค้านะครับผมในไลน์เนาะก็ทำการเลือกเกม ROV ที่จะเติมแล้วก็จำนวนเงินที่จะเติมนะครับทางร้านจะส่งบัญชีมาให้เราเพื่อทำการโอนเงินนะครับเราก็โอนเงินและส่งสลิปการโอนเงินเพื่อเป็นหลักฐานให้กับทางร้านได้รับทราบนะครับผมจากนั้นส่ง Open ID ให้กับทางร้านทางร้านจะทำการเติมให้เรารอประมาณ 5-45 นาทีเพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Donut_KD ครับผมวันนี้วันที่ 22 สิงหาคมนะครับทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นวงแหวนเวทมือปืนนั่นเองเริ่มต้นอยู่ที่ 30 คูปองนะครับผมแล้วก็เขียนไว้ว่าพิเศษการันตีกล่อง การันตีมือปืนนะครับผมทุกการสุ่ม 5 ครั้งนั่นเองนะครับลุ้นรับแจ็คพอต skin ไวโอเลตแล้วก็ skin ของไฮยาเตะนั่นเองโอเคไม่รอช้าผมพาไปดูในหน้ากิจกรรมก่อนเลยพอเข้ามาที่หน้ากิจกรรมมันก็เป็นกระดานสุ่มประมาณนี้นะครับผมในการสุ่ม1ครั้งใช้คัมภีร์ขั้นสูง5ชิ้นสุ่ม5ครั้งใช้อยู่ที่25ชิ้นนั่นเองนะครับผมกิจกรรมนี้นะครับผมมันก็จะเป็น skin ของไวโอเลตแล้วก็ skin ของไฮยาเตะนั่นเองนะครับใครที่เป็น main carry อย่างเช่นไวโอเลตหรือว่าไฮยาเตะเนี่ยก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับผมมีหลาย skin เลยนะครับผม นี่นะครับผมกล่องการันตีมือปืนนะครับก็คือเราสุ่มครบ5ครั้งก็จะได้กล่องนี้ไปนะครับผมกล่องนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงเนาะว่าเราจะได้อะไรนะครับผมมันก็เขียนไว้ว่าเปิดเพื่อลุ้นรับแจ็คพอต skin ไวโอเลตหรือ skin ไฮยาเตะนั่นเองหรือว่ามีโอกาสได้รับปืนใหญ่นะครับแล้วก็โอกาสที่มันจะได้ก็คือแจ็คพอต skin อยู่ที่ 0.02% นะครับปืนใหญ่อยู่ที่ 93% แล้วก็คัมภีร์ขั้นสูงอยู่ที่ 6.98% นั่นเอง มาเดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละ skin ก่อนเลย skin แรกของไฮยาเตะเป็น skin นี้นะครับ เป็น skin ระดับ limited สีส้มนั่นเอง นี้ skin แรกนะ ต่อไปนะครับผม skin ที่2เป็น skin ไฮยาเตะ Moonlight นะครับ limited สีส้มเหมือนกัน สกินไฮยาเตะ skin ที่ 3 เป็น skin Demon นะครับ skin นี้ limited สีส้ม ต่อไปเป็น skin ไฮยาเตะ skin ที่ 4 นะครับผมเป็น skin นี้ skin นินจานั่นเองค่อนข้างสวยพอสมควรเลย skin ที่ 5 นะครับผมเป็น limited สีเขียวนั่นเอง ต่อไป skin ที่ 6 นะครับผมเป็น skin ผีตาโขนนะครับ skin ไทยของไฮยาเตะ แต่ skin สุดท้ายนะครับผมเป็น skin นี้ skin Nightmare นะครับ นี่ก็จะเป็น skin ของไฮยาเตะทั้งหมดเลยที่เรามีโอกาสได้รับเนาะต่อไปเป็น skin ของไวโอเลตนะครับ skin แรกเป็น skin นี้นะครับ
Let's cap it all off with a bang.
skin ระดับ Extreme เลยนะครับผม skin ที่ 2 เป็น skin นี้
Nothing is more important than this world.
เป็น skin Ultimate นะครับ อย่างสวยเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ skin ที่ 3 นะครับผมเป็น skin นี้ skin ครบรอบ ROV 1 ปีนะครับ skin ที่ 4 ของ Violet เป็น skin Summer นะครับผมเป็น skin Beach นั่นเอง skin ที่ 5 ของ Violet เป็น skin นี้นะครับ limited สีส้มนะครับ skin ที่ 6 เป็น skin นี้ limited สีส้มเหมือนกัน skin ที่ 7 เป็น skin First Love นะครับ limited สีเขียว skin นักเรียนนั่นเอง โห skin Violet เยอะเนาะ skin ที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้อันนี้ Epic นะครับ ต่อไปเป็น skin นี้ Heroic นะครับผม และ skin สุดท้ายเป็น skin นี้นะครับ limited สีเขียวนั่นเอง ประมาณนี้เนาะสำหรับ skin ที่เรามีโอกาสได้รับในกิจกรรมนี้นะครับผมรวมไปถึงมีโอกาสได้รับปืนใหญ่ด้วยนะครับผมตั้งแต่ 1 ชิ้นจนถึง 20 ชิ้นเลยโดยปืนใหญ่เราเอามาแลก skin ได้นะครับกดคำว่าแลกเปลี่ยนนั่นเอง นี่นะครับวงแหวนเวทมือปืน skin Violet skin นี้นะครับระดับ Extreme ใช้อยู่ที่ 25 ปืนใหญ่นะครับ skin นี้อยู่ที่ 20 นะครับผมมันก็จะไล่ไปเนาะว่าแต่ละ skin ใช้เท่าไหร่ใครที่อยากได้ skin อะไรก็ลองมาดูนะครับผมว่า skin ที่เราอยากได้มันใช้กี่ปืนใหญ่นะครับ กิจกรรมนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมของรางวัลที่เรามีโอกาสได้รับเนาะมาก่อนที่เราจะไปเล่นกันเรามาดู rate ก่อนเลยละกันนะครับผม วงแหวนเวทมือปืนนะครับผมตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาถึงวันที่ 28 สิงหานะครับเล่นครั้งละ 30 คูปองนั่นเองพิเศษรับกล่องการันตีมือปืนในทุกๆการเล่น 5 ครั้งนะครับผมโอกาสที่เราสุ่มแล้วเราได้รับ skin ถาวรหรือว่ากล่องการันตีมือปืนอยู่ที่ 1.42% นะครับปืนใหญ่อยู่ที่ 36.40% อีโมจิเอฟเฟกต์แล้วก็ชิ้นส่วน rune อยู่ที่ 62.18% นั่นเองกิจกรรมวงแหวนเวทมาทั้งทีมันก็จะมีคัมภีร์ลดราคา 50% ด้วยนะครับผมก็ทำการซื้อเลยนะครับผมได้มา 25 ชิ้นเนาะจัดไป มาจากนั้นผมก็จะมาทำการสุ่มให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วนะครับผมว่าเราจะมีโอกาสได้รับอะไรบ้างเนาะตอนนี้ผมมีอยู่ที่36คัมภีร์ขั้นสูงนะครับผมก็ทำการสุ่มเลยครั้งที่1นะครับสุ่มทีละครั้ง มาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างเนาะ โอ้โหครั้งที่1ก็ประเดิมด้วยเกลือเลยนะครับผมครั้งที่2นะครับ เราจะได้ปืนใหญ่ไหมนะ โอกาสได้ปืนใหญ่อยู่ที่36กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็เกลืออีกแล้วเนาะ ครั้งที่3แล้วนะครับผม ออกยากมากเลยเนาะกว่าจะได้แต่ละเหรียญเกลืออีกแล้วโอ้โห ครั้งที่4นะครับผม โอ้โห คือเกลือเกินครั้งที่5นะครับผมมาดูดิว่าเรามันจะ การันตีหรือเปล่า ได้การันตีเป็นกล่องมือปืนนะครับผม ครั้งที่6นะครับผม จะได้เหรียญไหมเนี่ยสักเหรียญหนึ่งก็ยังดีเนาะ 36% ได้มา1เหรียญนะครับผมก็จะเป็นเหรียญปืนใหญ่เนาะ ต่อไปครั้งสุดท้ายครั้งที่7นะครับผมคัมภีร์ผมหมดแล้ว จะได้อะไร โหได้เป็นเกลือนะครับผมเอาเป็นว่า <laughs> สุ่มไปทั้งหมด7ครั้งได้ปืนใหญ่มาแค่ชิ้นเดียวนะครับผมเอาเป็นว่าไม่คุ้มเลยเนาะกิจกรรมนี้นะครับผมเรทได้ปืนใหญ่อยู่ที่36คือแบบค่อนข้างออกยากพอสมควรเนาะแต่มันการันตีที่เป็นกล่องมือปืนนะครับผมแบบสุ่มครบ5ครั้งเพื่อการันตี1กล่องนะครับผม อยู่ไหนครับเนี่ย หาก่อนเดี๋ยวผมจะไปเปิดกล่องเนาะ นี่นะครับผมเปิดเลย มาดูกันว่าจะได้อะไรนะครับผม ได้เป็นปืนใหญ่มา1ชิ้นนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะผมก็มารีวิวคร่าวๆแล้วกันนะครับผมสำหรับการเล่นวงแหวนเวทมือปืนนะครับผม ครั้งละ30คูปองหรือว่าครั้งละ5คัมภีร์ขั้นสูงนั่นเองนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยละกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับผมก็ขอฝากร้าน Richmanshop ด้วยนะครับบริการเติมเกมมือนี้มากมายนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะครับใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับคลิปของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ